ร้อนนี่ขนาดมาวางพักๆลงแล้วนะ
เหม็นน่ะเหม็นกินเหล้า
เหมือนกินแล้ว สวัสดีจ้า วันนี้เรามา
โอ้โหรถติดด้วย รถติดด้วย
อยู่กับหมูคณะดูรู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแรง
happy เลย
ไม่ค่อยมี energy คงจะหิวแหละใช่ไหม
ใช่
อ่า
เพราะว่าเรายังไม่ได้กินไง เราก็เลยไม่มี energy
อ่า อ่า โอเค ก็คิดกันอยู่ตั้งนานแล้วว่าอยากจะกินติ่มซำอะไรก็เลย อ่า โอเค มากินบุฟเฟ่ต์กันเลยดีกว่าไหนๆเราจัดแล้วเราก็ต้องจัดให้หนัก ใช่ป่ะโอเค
ถูกต้องค่ะจัดเต็มค่ะ
อ่า แล้วก็เลยมาอยู่มาที่
ไทเหอชวน
ไท่ ชวนอ่าจ้ะอยู่ทองหล่อซอย 20 นะจ๊ะ เออ เราเข้าไปดูกันดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรให้เราสั่งกันบ้างไปเลยจ้ะ
ไปเลย ไปเลย
อ่า
ก็
สวัสดีจ้าวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ไทเหอชวน
บุฟเฟ่ราคา 555โอเค
ไม่
อ่า
ไม่เป็นเพราะเงิน
ก็รวม everything จริงกับเบลแล้วก็ 600กว่าบาทเกือบเกือบ700 บาท อ่า ก็ร้านเนี้ยคือเอ่อติ่มซำกุ้งจ๋าๆเลยเมนูก็มีประมาณนี้ทั้งคาวหวานเนี่ยก็คือประมาณ 40 เมนู แต่วันเนี้ยเราจะมาทำฝันให้เป็นจริง
โดยการทิ้งดิ่งที่นี่
โดยการทิ้งดิ่งที่นี่เลย เพราะฉะนั้นก็จะมาทุกอย่างอย่างละหนึ่งให้ชมกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
ชิมต่อไม่รอแล้วนะ
อืม
ผ่านอะไรไปก็
อื
ร้อน
ขออนุญาตเดี๋ยวเราที่หน้าตัวเอง
ม
ว้าว
อ่าไงคะ เมื่อกี้บ่นว่า
น้อยเออ
น้อยเอา
ตอนนี้คือจุกค่ะ
มาจัดเต็มมาก
ตอนนี้ไหลมาไม่หยุดเลยจ้า
จุกไปหมดเลยค่ะ
คือไปว่าเขาว่า
คือนะ ณตอนนี้รู้สึกหิวขึ้นมา
ชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กมาแค่
มา
คือคน
สามลูก
น้อย
เลย
สองลูก ตอนนี้มาคือแบบกะ
ชั้นสองแล้ว
เก๋าลูกใหญ่มากอ่ะ
คือ
ใช่เสริมแล้ว
จริงจริงปกติจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
ขออนุญาตชิมอันนี้เลยเดี๋ยวยกไป
ว่าจะแซ่บหรือเปล่า
แมงกะพรุน
ระหว่างยำแมงกะพรุนกับเราอะไรจะแซ่บกว่ากัน
Cheers cheers
อ่า
ต้องลองค่ะ
อืม
นะคะ
ความร้านอาหารจีนแล้วทำยำขนาดเนี้ย
เดี๋ยวดูน้องพลอยนะ
อ๋อ นึกว่าจะเอาเข้าทั้ง ไม่เข้าทั้งชิ้นเหรอ
ร้อน
ร้อน
แล้วถ้าไม่ร้อนล่ะ
ร้อนยังร้อนอยู่เหรอ
ยังร้อนอยู่ ถ้าไม่ร้อนคือหมดแน่นอนยำแมงกะพรุนโอเคนะ
ต้องกัดก่อนอะดูทรงแล้วว่ามันน่าจะร้อน
อ่า
ตอนเป็นร้านอาหารจีนนึกว่าแบบยำจะแบบไม่แซ่บ
แป๊บ
แซ่บ
กรอบมาก
แซ่บแซ่บเวอร์
ผมอยากกินอันนี้
เอาเลยกินเหมือนหนูเลย
ใช่
ระวังใส่ อุ้ยเจ๊เจ๊
โอ้ยน้ำออกแล้วว่ะ
อืมแซ่บจริงๆน้ำด้วย
ช้อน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 
อึ๊บ
โอโอ
กรึบกรึบอร่อยดี
อืม
มีความเผ็ดอยู่
อืมน้ำออกปาก
อุ้ย
อร่อยมาก
อุ้ยอุ้ย
อืม
ต้องดูดก่อน จริง ๆ มันต้องดูดแล้วจุ๊บ
ใช่ต้องดูดแบบกัดแล้วดูด กัดนิดนึงแล้วก็ดูด
เออแล้วก็ดูด
ดูดน้ำออกให้หมด
ไม่ได้แล้ว อุ้ยเธอเราเราจีบติดด้วยอ่ะ
ดี
อุ้ยอันนี้อะไรเขิน ขนมจีบ
ตอนแรกก็แบบ เฮ้ย
จีบติดอืมอันนี้อะไรนั่งเขินอยู่ขนมจี
ขนมจี
บ
บ
เอาเป็นไงครับ เป็นไงครับ
อืมอืมพอกินเลย กินก่อนเลย
ให้เป้
อืมให้ไปกินก่อนเลย
เลยก่อนเลย
เป็นไง เขินเลย
เต็มปาก
แต่ฮะเออคือแบบของเขาชิ้นใหญ่มากอะ
เออใช่ ลูกใหญ่จริง
ชิ้นใหญ่แบบอืมอุตส่าห์บอกว่า
หมุนมา
กุ้งเป็นกุ้งทำอืม
อร่อยอะเต็มปากเต็มคำ
อืม
อร่อยตายไปเลย
จริง
ไม่มีคำพูด
ไม่มีคำพูดอร่อย
อืม คือมัน
ถ้าเก่าคือดี
มันเยอะจนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยเนี่ย เราจะมาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอด คือเพราะมันอยู่ในปลาท่องโกด้วย ใช่ปะใช่นะข้างในก็จะแบบมีกุ้งเป็นชิ้นอย่างนี้นะ แบบมีกุ้งเป็นตัว เขาต้องมีฟาร์มกุ้งเป็นของตัวเองแน่เลยเนาะ
ใช่ หนูกินก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งธรรมดาที่ไม่ทอด
ไม่บรรยะบรรยังกุ้งเลย
เออ
ก็คือกุ้งแน่นมาก
จัดเต็ม
เนาะอืมอืมอืม
เด้งมากเนื้อเนื้อแบบ
อืม
เนื้อดีมากอะ
อืม
แบบเด้งทุกอย่าง
อืม
คือแป้งแบบบางๆ แล้วก็แบบไส้คือแบบกุ้งกรึบมากๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อันที่อยู่ในปลาท้องโกเนี้ยคือกุ้งกับปลาท้องโกกับซอสเนี่ยเออมันมันเข้ากันดีมากเลยอะปลาท้องโกก็อร่อยนะ กรอบนอกนุ่มใน อืม
ต้องกินคนละอันอ่ะโอเคเอาข้างล่าง
จ้ะ
เย่
จ้า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ที่เพิ่มมาคือซุปข้าวโพดซุปเสฉวน
แล้วก็ถั่วแขก
ถั่วแขกจ้ะ
เออหุ่นล่าเซนปะก๋วยเตี๋ยวหลอด กุ้งกุ้งทอด
ใหญ่
อืม
อย่างที่พี่เล็กบอก
อาหารที่นี่คือคำใหญ่มาก
กุ้งเขาแน่นมาก
อืม
ปีกไก่
อ่าปีกไก่
อือหือ
อันนี้คือ recommend เลย ฟองเต้าหู้ทอด ตอนแรกอะฟองเต้าหู้ทอดอะไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้คิดมันคิดว่ามันแบบ ก็แค่ฟองเต้าหู้แบนๆทอดหรือเปล่า แต่พอเอามาคือ คือไม่ใช่ว่ามีแค่กุ้งข้างหน้านะ ข้างในอะหั่นออกไปอะ
อืม
ก็คือเนื้อกุ้งอะเต็มไปหมดเลย แล้วกุ้งเขาแบบ กุ้งสดเนื้อแน่นดีมาก ไม่แข็ง เนื้อแบบเด้งๆ นุ่มๆ อร่อย อันนี้
เชิญนะคะเรียนเชิญนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พวกเรากินไปแล้ว
เชิญไปก่อนค่ะ กินไปแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเหลือเดี๋ยวจะไปขโมยค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนรีวิวว่ามันดื้อมากฟองเต้าหู้ทอด แต่ก็เนี่ยคือเห็นแบบเห็นกุ้งเป็นตัวเป็นตนมากเลยนะ เอาเราจะกินแบบไม่ไม่ไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ อื้อหือร้อน คือ
ได้ไหมเดี๋ยวเอาอันนี้มาไหม
ความอร่อยยังไม่รู้ รู้แต่ว่าร้อน กุ้งเด้งดึงดังจริง สู้ฟันมากเลย แล้วก็ รสชาติดี จะออกไปทางเค็มๆหน่อยเพราะฉะนั้นเดาว่าอันเนี้ย ถ้าจะให้อร่อยยิ่งขึ้นก็คือ ต้องจิ้มน้ำจิ้มบวยกอ
นึกว่าอร่อยจนพูดไม่ออกปากร้อน
กัดเข้าไปคือเจอกุ้งทุกคำ กุ้งเด้งมากเลยด้วย จิ้มบวยก็อร่อยแบบหนึ่ง ไม่จิ้มบวยก็อร่อยแบบหนึ่ง อืมเอออันนี้นี่คือ สมแล้วที่เป็นเมนูแนะนำอร่อยจริง อืม
หมูแดงเขาซอสออกหวานๆหน่อยแต่ว่าแบบ
อืม นะครับ
คำใหญ่อีกแล้ว
โอเคเลยนะ
อืม พี่กำลังจะบอกว่า จริง ๆ ปกติพี่ไม่ค่อยชอบกินหมูแดง
เนื้อเขาโอเค เหมือนกัน
แต่ว่า
อันนี้น่ากิน
อ่าใช่ อันนี้ดูแบบมันมีความเป็นชิ้น มีความหนา
อ๋อ
นุ่ม ไหม
มันเป็นแบบ
อ่ะ
ใช่เผือกทอด
โอ้น้ำจิ้มหวาน
ใช่ไหมใช่น้ำจิ้มออกหวานแต่ว่าโอเค
น้ำจิ้มหวานเลยจริง
จะบอกว่าหมูแดงจุยซี่อ่า
โอ้
หวานหอม
อืม
อร่อย
อืม
อยากอยากบอกให้ร้านข้าวหมูแดงทุกร้านใน
ทำ
เป็นแบบ
ประเทศไทย
อย่างเงี้ย
นี้
เป็นแบบนี้
คือน้ำมันหวานแต่ไม่หวานมาก
อืม
ไม่หวานจนเลี่ยน คือหวานแบบหวานอ่อนๆ กลมกล่อมกำลังดี
ใช่
อืม
อร่อยมาก ขออนุญาตอยากได้ข้าวเลยอะข้าวหมูแดง
อืม เมื่อกี้อยากได้ข้าวมันไก่ต่อไปอยากได้ข้าวหมูแดง
เออเดี๋ยวเอาข้าวมามีทั้งข้าวมันไก่และข้าวหมูแดง
อืม
อันนี้เคยเห็นพี่เล็กบอกร้อน เอาไว้ก่อน
อ่า
จิกไว้ในจานตัวเองก่อน
อ่า
หมุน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 
หมุนหมุน
นี่ลองเผือกยังเผือกทอดอร่อยนะ
อืมของทอดอร่อยความเข้าใจของออมคือนึกว่าเป็นเผือกแบบทอดแล้วใส่ในลังอันเนี้ยแบบ
อืม
ไม่ใช่ข้างในมันก็จะมีแบบ
อืม
มีเผือกผสมกับ
เอาไปผัด
เออเอาเออมีไส้ไปผัดแต่คือรสชาติดี
ไส้ อืม
แล้วก็แป้งเขาอ่ะมันก็จะแบบกรุบกรุบกรอบกรอบ
โอ้ อันนี้คือฮะเก๋า
อืม
ฮะเก๋าเนี่ย ปัญหาของฮะเก๋าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กันที่ตรงเนี้ยว่าแป้งอะมันจะหนาและมันจะแข็งหรือเปล่า คือโดยส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยมันจะมันมันจะบางอยู่แล้วแหละ แต่ไอ้ตรงจุกมันแหละคือสำคัญอืมลูกใหญ่มากพูดไม่ได้เลย
ถ้าคนชอบฮะเก๋าอะฮะเก๋าที่นี่ดีนะ
อืม
อืม
เนื้อกุ้งอะแน่นมาก เนื้อแน่นแป้งบางเหนียวนุ่ม
อืม
อืม
ใช่แป้งบางเหนียวนุ่ม
ดีจัง
อันนี้คือถั่วแขก ผัดอะไรนะกานาชัย
กานาฉ่าย
หลักมันกรึบกรึบเคี้ยวสนุก
อะไรแมงกะพรุนเหรอ
ไม่นะถั่วแขก
ถั่ว
ใช่จะบอกนี่คือแบบ
คือมันอร่อย
เป็นเมนูที่พี่อ๊อฟชอบ
อืม มันกินแบบเพลินๆอะ
ใช่
เออแล้วแบบ
มัน
รสชาติมันก็ไม่ได้แบบ
มันเป็นอาหารที่ไม่ได้เหมือนอาหารนะมัน
โดดมากเออใช่มันกินเหมือนเป็น snack
สบายสบายเบา
นี่คือปกติ
คือสำหรับรสชาติพี่ว่าอันนี้โอเค แต่ถ้าสำหรับความสุกคืออันนี้คือ overcook
ๆอ๋อมันรีบไปมันไม่
อ่าเข้าใจ อ่
ใช่มัน
กรอบ
า
จะต้องเด้ง มันจะต้องกรอบและเด้งกว่านี้
อ่า
อื ม
น้องไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรก
อ่า
แต่ก็อร่อยดี
อ่าสำหรับรสชาติ แต่สำหรับรสชาติโอเค
อ๋อมันมันนิ่มไปหรือใช่มันนิ่มไป
ใช่ ใช่
นี่ขนมจีบที่เนี่ย
อืม
คำหนึ่งไม่ได้นะ
อืม
อืม
ต้องหั่นแบบเพราะมันคำใหญ่มาก
อย่าแอปอย่าแอปคำเดียวไม่ได้อย่าแอป
หนูทำได้
มันไม่ใช่กิงหรอกไม่ใช่กิงอันนี้ก็คือเหมือนเราไปกินเป็ดปักกิ่ง
แต่เปลี่ยนจากเป็ดปักกิ่ง
อืม
เป็นหมู
เป็นอันนี้แทน
เป็นหมูทอดแทน
ใช่
แม่มาไกลนะ
อันนี้นะคะแล้วก็เครื่องต่างๆก็คือคือเครื่อง
ขอบคุณจ้ะ
อืม
คือเครื่องเป็ดปักกิ่งเลยแล้วก็จะมีซอส
อืม
อันนี้ค่ะก็พับก็
พับกบ
พบกับนี่
โอ้โห ไม่มีเบากันเลยจ้า
สุดยอด สุดยอด
อืมพูดไม่ได้
เต็มปากเต็มคำ
หมูที่
ใช่
หมูอร่อยตะกี้พี่ก็จิกหมูไปแล้ว
อืมกินแทนเป็ดปักกิ่งได้เลย
อืม
อืมอร่อยค่ะ
ขออนุญาต
แป้งหนามันจะมันจะต่างจากแป้งเป็ดปักกิ่งตรงความหนาของเขาอะแป้งโรตีเขาหอม
อืม
อืม
ตกลงแป้งปอเปี๊ยะหรือแป้งโรตี
อ๋อแป้งโรตี
แป้งปอเปี๊ยะเราต้องไปอาหารอินเดียแล้วล่ะพูดแบบเนี้ย
ใช่
อืมเมนูเนี้ยเด็กๆอะน่าจะชอบทานเพราะว่าซอสหวานหมูอร่อย
อืม อืม
อืม
เออซี่โครงหมู
พูดไม่ได้อย่างเงี้ย
ซุปข้าวโพดก็จะมีไข่มีปู มีปูเนื้อเนื้อนิดหน่อย ต้องใส่ซอส คือต้องใส่ต้องใส่จิ๊กโฉวเพิ่มเข้าไป ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะแบบว่ามีแบบรสชาติได้ได้แต่รสชาติของข้าวโพดอย่างเดียว
อันเนี้ยอร่อย
กินดีเพลิน
น้ำน้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อย ต้องห่อแล้วค่ะ
ต้องห่อนะคะ
ต้องห่อ คือแป้งหมู
อืม
น้ำจิ้ม เข้ากันได้ดี
ใช่
มา เสร็จแล้วพอกินผักบุ้งเสร็จอยากกินข้าวต้มอีก
ข้าวมันไก่
ผักบุ้งจานใหญ่มาก
ข้าวสวยข้าวต้ม
ๆรู้สึกว่าจะเป็นแก๊งติดคาโบไหมคือกินกิน
ติด carb ติด carb
เออ กินอะไรก็นึกถึงนึกถึงข้าวตลอดเวลา
ข้าว
มือมือหนึ่งถืออันนี้ อีกมือหนึ่งก็หยิบ คือจะวางก็ยังวางไม่ได้ แต่ก็อยากกินอันนี้แล้ว
อ่า ภารกิจมันเรียกร้อง
อร่อย
อันนี้
ถั่วอร่อยอ่ะ
ไก่ทอด
คือแบบ
ไก่คลุกพริกเกลืออะไรเงี้ย
แต่ แต่อย่างที่บอกว่าเขา overcook ไปนิดนึงจริงๆถั่วมันต้องมีความแบบสีมันจะเขียวๆสดๆใช่ใช่กรอบ
เป็นถั่วกว่านี้
ยืด
ๆอะไร
มันคือกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้ง
แต่ว่าน่าจะมีความแซ่บ
กุ้งนึ่งซีฟู้ดใช่
อืม ความแซ่บอยู่เอาแล้วนะคะ อืม
อันนี้อร่อย
ซุปอะไรซุปเห็ดหอมซุปเห็ด
อืม กุ้งอร่อยมากค่ะเนื้อเด้งมาก
น้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มตัวของน้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มเดียวกัน แต่อันนี้จะมีความหวานหน่อย อันนี้จะเผ็ด
อืม
อืม อร่อย
แอบแอบกินกันอยู่สองคนแบบอร่อยมากรีบกินเร็วๆอร่อย อร่อยมาก อันนี้อะไร อะไรไม่รู้แต่อร่อย
อะไรไม่รู้แต่อร่อย
อร่อย
เรียกไม่ถูก
เพราะว่าเพราะตอนสั่งเราลากยาว เราก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่รู้ว่าอร่อย
เยอะไปหมด
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
อร่อยอร่อย
มันมันมีอะไรอ่ะ
มื้อออกไปเราก็ต้องจุกกัน
ซุป ซุป
เสฉวน
เอามาแล้วคาร์บมาแล้วจ้า
อันนี้คือ ข้าวผัดหยางโจว
อ่าฮะ
เราจะมากินกับข้าวมันไก่อะหยอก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 อ่ะขออนุญาตตัก
คาร์บมาแล้วสมใจนึก
นิดนึงหน่อย แต่จริงๆอ่ะข้าวอ่ะ กินกับถั่ว
อ่า
ถั่วอร่อยอ่ะ ผัดถั่วอร่อย
ทำไมมันเหลืองอ่ะ
อืมข้าวผัดดีชอบข้าวผัดแบบผัดแห้ง
หอมกระทะ
ๆข้าวผัดดีข้าวผัดอร่อย
ข้าวผัดดีข้าวเป็นตัว
ข้าวเป็นตัว
ข้าวเป็นเม็ดเออ
ข้าวเป็นเม็ด
น่ารักอะเอ็นดู
ในข้าวผัดอย่างโจเขาก็จะใส่หมูแดง
อืม
อืมแล้วก็ถั่วแขก
อืมเอามากินกับหมูแดงเมื่อกี้ไง
อืม
ข้าวหมูแดง
โอ้โห
อ่า ใส่ใส่หมูแดงอย่างเดียว แล้วก็ถั่วแขก
อืม มีความหอมกระทะเนาะ
หอมแล้วข้าวแบบ ผัดแบบแห้งๆข้าวเรียงเม็ดแบบเป็นเม็ดเม็ดหมุนก่อนหมุนก่อนตุ๊ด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  อ่ะ อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวแบ่งกันนะคะ
น้องกิ้งชิมเลยทานเลยน้องกิ้งต้องไม่เสียชื่อคำเดียวหมด
โอ้โห
อืมใช่ใช่ใช่
เร็ว
มันจะเต็มปากทุกเทปก็ไม่ได้นะ
เต็มปากเต็มคำ
ขอคีบรูปบ้างนิดๆหน่อยๆ
ๆมันเป็น signature นะ
ไม่ต้องคีบแล้วกิ๊กไม่กิ๊กไม่ทันละไม่ทันละอืม
ไม่เหลือแล้วไม่มีอะไรให้คีบแล้ว
เจ็บก้น
อาจจะเป็นเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้กินร้อนๆ
อืม
ก็เลยเฉยๆ จริงๆ ถ้าเอามาร้อนๆ คงจะอร่อย
ข้างในน้องเขาคืออะไรครับ
ก็เป็นไส้หมูผัดหมูแดงผัดแล้วก็มีหมูชิ้นนิดหน่อยแบบ
หมูแดง อ่าหมูแดง
อืม
หมูสับนิดหน่อย
อืม
ถามว่าอร่อยไหมก็โอเค แต่ว่า ถ้ากินร้อนๆอ่ะ จะอร่อยกว่านี้
ไก่ทอดอร่อยใช่
ไก่ทอด
แต่ก็อร่อย
อืม
เหมือนคั่วพริกเกลือเค็มเค็ม
อืม
ใช่
เค็มเค็มเผ็ดเผ็ดนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
จิ้มซอสบวยคือดีเลย
มีไก่นี้ด้วยนะ
ตองโอ
เปรี้ยวหวานอันนั้นคือเปรี้ยวหวาน
ข้าวผ่านว่ะ
ดูดิ แป้งเขาหนา
มาแล้วค่ะ
อืม
อันนี้ฮะเก่านะคะ
ชาเก่าค่ะ
ค่ะ หืมน้องค่ะ
อ๋อไม่ทันแล้วค่ะ
โทษนะคะ
เออทำไมมันใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
ถ้าเก่านี่คือให้มาประชดใช่ปะนี่แหละที่ต้องการเก่าที่นี่คือดีมาก
ที่ที่ไม่พอ ก็สั่งใช่สั่งสอง
อืม
กุ้งชิ้นใหญ่
ยิ่งใหญ่มาก
แป้งเด้งดึงมาเลยจ้ะ นี่แหละ สิ่งที่เรียกว่ารัก
love เลย
สิ่งที่เรียกว่ารัก
love เลย
ต้องหั่นครึ่งตลอดเลยอะเพราะว่ามันคำใหญ่มาก
โอ้ น้ำหล่นอีกแล้วอะดูดน้ำก่อน
ว้าว
นี่เสียง
กินแบบไปกินเป็นของจริงอ่ะ
เสียงสุมะ
พี่กิ้งหนูขอซอสนะคะ
น้ำซุปดีครับ จิ้มครับ
Thank you ค่ะ
อืมว่าของมือของเราถูกต้อง อร่อย
สร้างความกดดันให้คนต่อไปแล้วนะว่าคนต่อไปที่กินอันเนี้ย
ต้องซูด
จะต้องเป็นแบบ
ต้องเป็นแบบนี้
มีเสียงนะ
ต้องซูดแบบนี้นะ
ต้องซุปแบบนี้
แต่ยอมนะถ้าเก่าที่นี่คือดีมากดีเวอร์
ก็เหมือนเวลาไปที่สิงคโปร์อะ
ซูด อืม
ใช่ไหม
เหมือนเป็ดปักกิ่ง
อืม
แต่แป้งเขาหนา
อืม
ใช่
อืม
อืมใช่
แต่ว่ามันแค่เป็นหมู อืมเพราะว่าถ้าเป็นเป็ดมันน่าจะฉ่ำไปนะ
เป็ดมันจะกรอบ
อืม
กรอบบางกรอบ
อืม
อันนี้อะไรนะ
ลูกชิ้นอะไรนะกุ้ง
อืม
ใช่
มันแซ่บนะ
ชิ้นใหญ่มาก คือตอนแรกก็คิดว่าแบบ
มันที่เอา
กินคนละนิดก็หมดแล้ว
โอ้โหแบบ มันลูกใหญ่จริงๆนะเนี่ยต้องกินทีละครึ่งลูกอย่างกิงพูดจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วหนูไม่ได้ซีอิ๊วไง
สำหรับกุลสตรีอย่างเรา
ใช่ค่ะ
อย่างพวกเรา
รับมาเอานี้ไปเดี๋ยวเราลอง
มา ผมเก็บกวาดเอง
มา
อืม อันนี้ดูข้างในเขา
กุ้งเป็นกุ้ง
อืม
คุณดีครับ ขอบคุณครับน้องมา
กุ้งเยอะจริง
อันนี้อร่อย
รสชาติก็ดีนะ
เผ็ดนิดนึงแต่ไม่เผ็ดเยอะชิม
แซ่บ ลูกชิ้นเลยนะลูกชิ้นกุ้งคำใหญ่มากดีมากเออลูกชิ้นกุ้งคือดีอ่ะ
คำใหญ่มากลูกชิ้นแบบอืม
แล้วน้ำจิ้มคือแซ่บมากเมื่อกี้ได้สั่งเพิ่มไหมเนี่ย
อร่อยน้ำจิ้มแซ่บ
อร่อย
โอ้ยลูกเล็กๆอย่างนี้ก็คือเข้าปากทั้งหมดได้เลยคำเดียว
ได้ มีไส้ลาวาไหม
นี่ นี่
นี่ต้องยกให้น้อง
เกินบอกน้องกิงคะเรามันคนกินไม่เป็น คนกินเป็นอ่ะเขาอยู่ตรงนี้
อืมอืมอืม
ยอมค่ะเจ๊ยอมค่ะ
เป็นไงคะ
อืม
พูดไม่ได้
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำนะคะเจ๊น้ำค่ะน้ำ
ดูไว้นะคะ
ได้ได้ค่ะ
กินให้เด็กมันดูค่ะ
เออ
กินให้เด็กมันดูได้ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
โอ๊ยเออขนมผักกาด
ผ่านนี้ยังกินไม่หมดเลยค่ะ
โอ้ขนมผักกาดนุ่ม แบบว่าใช้ตะเกียบตัดขาดเลย
ต้องซูดอย่างนี้คือ ในขณะที่ทุกคนโฟกัสกันอยู่ก็จะได้ยินเสียงแบบอะไรสักอย่างแทรกเข้ามา
เธอแม่
มันคือเสียงนี้นี่เอง
แม่เราสอนให้เรากุลสตรีตลอดเลยนะ
เอ็นดู
แต่ดูเราสิ ใช่ไหมมันหอมขิง
รู้สึกแย่งซีนพี่เล็กมากเลย
อันนี้ไม่มีไม่มีแป้งเลยนะ คือของเขาเนี่ย ข้างในเป็นเป็นแบบเป็นเนื้อ ก็เอาหัวไชเท้ามาทำขนมผักกาดใช่ไหมข้างในเนี่ยคือเป็นหัวไชเท้าล้วนเลย ไม่มีแบบไม่มีแป้งเลยอะแป้งนี่คือแบบแค่นิดเดียวแบบเพื่อที่จะให้มันเกาะกันแล้วก็เอามาทอดได้ ขอกินเสี่ยวหลงเปาบ้างจิ
ได้ค่ะ ต้องซูดนะ อร่อยค่ะ ดีค่ะ พอซูดแล้วรู้สึกดีขึ้นค่ะ
ดูรูปนี้ดูสิ
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นแค่แบบถั่วผัดธรรมดา
แล้วมีสามรูปด้วยนะ
แต่มันไม่ธรรมดา
อร่อยอร่อย มันเป็นเมนูเด็ด
มันอร่อย
เมนูที่พี่อมชอบมาก
อืม
ใช่ไหมคะ
อันนี้อันอันนี้คือน้ำเขาอร่อยอยู่นะ แต่ว่ารสชาติมันอ่อนอะ
เนาะ
อ่อนไหม ไม่อ่อนเนาะ
หนูว่ามันมันมันต้องเซ็งๆแบบต้องนวลนวลอย่างนี้แหละ
แล้วก็แป้งของเสี่ยวหลงเปาสำหรับพี่นะในสำหรับพี่อะน้ำซุปรสชาติอ่อนไปหน่อย
โอเค
แล้วก็สำหรับแป้งหนาและแข็งไปนิดนึง
เพราะว่าอาจเราทิ้งไว้นานหรือเปล่านะว่า
อันนี้มันยังอุ่นอยู่เลยนะ
อันนี้อร่อยใช่มันยังอุ่นๆ
อืม ที่เรากินยังอุ่นอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่ยังไม่น่าจะแข็งไง
อืม โอเค
อันนี้สั้นอะไรไหมหนึ่งสองสามเฮ้
ชื่ออ่า
ความ
เหมือนปูอัดน่ะ
อืม
ปลา
อืมจ้ะปลาห่อปูอัดนึ่งซีอิ๊ว
รสชาติมัน
ระวังลื่นนะพี่
มันนุ่มๆ อ่อนๆ ละมุนละมุนซีอิ๊วเขาดี
โอเคก็คือ อันนี้เรากินกันเกือบครบทุกอย่างแล้ว อยากจะให้ทุกคนเลือกแบบเมนูในใจของตัวเองว่าถ้าสมมติว่ามาเออคือมาที่นี่แล้วอะอยากจะแนะนำให้คนดูเนี่ยเขาเอ่อสั่งอะไรบ้าง
อือหือ
ขอเอาคนละสักสองเมนูได้ไหม
ซ้ำกันได้เนาะ
อ๋อซ้ำกันได้ได้
เนาะ
อืม
เพื่อ confirm ความอร่อย
อ่า
โอ้ซ้ำกันไม่ได้นี่คิดยากเลยนะ
เอาเชิญบีหนึ่งจ้ะบีหนึ่ง
B หนึ่งชอบผัดอันนี้ค่ะ
พี่ว่าแล้วเอาไว้ซื้อหว่ยไม่ถูกอย่างนี้บ้างวะเนี่ย
ใช ชอบผัดอันนี้เพราะว่า
วันหน้า
เพราะว่าทานที่อื่นที่อื่นจะไม่ใส่กานาชาย
อ่า
จะเป็นแบบหมูสับหมูบดแต่อันเนี้ยมีกานาชายแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ชอบก็คือน้องคนเนี้ยค่ะปุหมู
อ่า
ปอเปี๊ยะ
ใช่ที่ที่อารมณ์เหมือน
ที่ห่อปอเปี๊ยะห่อห่อ
เป็ดปักกิ่งใช่นี่คือสองเมนูที่ออมชอบต่อไปค่ะ B สอง
บีสอง บีสองเรื่องเหมือนที่ออมคือชอบอันนี้ เพราะว่าไม่คิดว่าผัดถั่วมันจะไม่มีกลิ่นถั่ว
อืม
แล้วมันรสชาติแบบเข้ากันไปหมดเลย ส่วนอีกเมนูหนึ่งคือชอบฮะเก๋ามาก
อืม
ฮะเก๋าคือชิ้นใหญ่กุ้งเยอะแป้งบาง ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ส่งต่อค่ะ
บีสามเลือกเอ่อฮักเก๋ากุ้งกับฟองเต้าหู้ทอดครับอร่อย
อุ้ยลืมฟองเต้าหู้ทอดด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ไหมจริงๆมันมันเลือกยากนะจริงๆหนูก็ชอบถั่วผัดถั่วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือคือถ้าแต่ให้โหวตก็แบบว่าสองอันนี้ละกันนะ
อ๋อ อืม
เลือกไม่ได้อะขอสามเมนูแล้วกันค่ะ
ใช่ไหม
ขอโทษนะคะ ขอเพิ่มอีกเมนูหนึ่งคือ
ค่ะฟองเต้าหู
ฟองเต้าหู้ค่ะสามเมนูแล้วกันค่ะ
้
อ่า
เออ
โอเคค่ะ
จริง ๆก็ชอบหมดเลยนะแต่ว่าอันไหนที่แซ่บมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นกุ้งแซ่บเมื่อกี้
BS
ลูกชิ้นกุ้ง
อ่าลูก
เออลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้นกุ้ง
ชิ้น
กุ้งแซ่บ
ก็อร่อยจะเพิ่มอีกได้ไหมคะ
ใช่ มันละลายหายไปแล้วค่ะไม่มีให้ดูแล้วก็อันนี้ก็อร่อยนะคะ
ยำ
ยำแมงกะ
ยำค่ะอ่าแต่ถ้า
อ๋อ
พรุน
เพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดนึงก็จะโอเคค่ะ
มี special เป็นขารสแซ่บ
แล้วก็ชอบอันนี้อีกอันนึงค่ะไก่
อ่าขาแซบขาแซบ
ไก่เนื้อแน่นค่ะ
ใช่ถ้ารส
อร่อย
ถ้าถ้าชอบรสชาติแบบ
ไม่ไม่เล่ามาก
แซ่บๆค่ะ
ค่ะอร่อยค่ะภาพรวมแล้วอร่อยมาก
ก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้ง
สำหรับตัวพี่เองพี่ชอบฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ทอด อันเนี้ยคือดี แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อันนี้
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอด อันนี้อร่อยจริงๆ คือในบรรดาก๋วยเตี๋ยวหลอดทั้งหมดเนี่ย พี่ว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดเนี่ยคืออร่อยที่สุด อันนี้คือสองเมนูที่ชอบ
อือฮึ
ที่สุดโอ้
นะคะ
ขอเพิ่มขอเพิ่ม
เห็นไหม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 
ขอเพิ่มขอขอแถมขอแถม
คือสองเมนูไม่พอ
อันนี้ยังไม่มีใครกินเลย
อะไรเอ่ย
โอ้
อร่อย
อ่
ยหมูแดง
ขนมขนม
า
เอา
ผัก
ขนมผัก
ไม่ใช่
กาด
กาด
ขนมผักกาด
ขนมผักกาดเนี่ยคือดี แบบว่าแป้งน้อยมากๆ รู้สึกได้ถึงรสชาติของของตัวเนื้อข้างในจริง ๆ เลย แต่โดยทั้งหมดทั้งมวลที่เหลือเนี่ยก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วอร่อย
ใช่ค่ะ
เนาะเออ
อร่อยหลายอย่างเลยอ่ะทุกอย่างคือ
อร่อยแล้วก็อืม
ใช่
แบบว่าเป็นชิ้นแบบใหญ่
อ่า
ใหญ่
ด้วย ซึ่งปกติติ่มซำมันจะชิ้นน้อยๆ
ชิ้นใหญ่
แล้ว
ดูซาลาเปานะคะ
อ่า
ใหญ่มากคือ
ใช
อืม
คำเดียวไม่ได้ค่ะ
่
อืม
ช็อกไปแล้วช็อกไปเลยค่ะ
แล้วก็ ทานทุกคำทุกอย่างทุกเมนูเรารู้เลยว่าอ่าวัตถุดิบของเขาอ่ะ
อืม
คือดี
ดีแล้วก็มันคุ้มกับค่าเงินที่เราเสียไป
เงินที่เราเสียไป
ใช่ค่ะ
อืม
อิ่มก็
คุณของคุณภาพวัตถุดิบมีคุณภาพ
อืม
ใช่
ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะจ๊ะ
ไลค์
ครั้งหน้าเนี่ยเราจะกินที่ไหนก็จะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะ
ค่ะ
งั้นวันนี้เราไปแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จ้า